ถอยออกมาห้องอีกฝั่งหนึ่งได้ทำการปล่อย Assault Armor ไปแล้ว โอเคสิบโทได้เวลาบวก
あるラムダドライバーだ。
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน Armor 6 Fires of Rubicon ในครั้งนี้ก็ขอหยิบบิวที่เคยเอาไปเล่นในไลฟ์บ่อยๆ มาโชว์อีกสักครั้งครับ แต่จริงๆ บิวนี้เป็นบิวที่เห็นกันได้ทั่วไป เพราะมันค่อนข้างที่จะ meta แล้วก็ดีทั้งในด้านการเอาไปผ่านด่านแล้วก็ PVP เลยนะครับ แต่สำหรับเรานั้นก็จะเน้นการจัดบิวตามหุ่นที่เราหยิบยกขึ้นมาให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุด โดยหุ่นในคราวนี้ที่ผมหยิบมาก็จะหลุดจากกันดั้มสักที ถ้าหากใครที่ติดตามสาย real robot ก็จะต้องรู้จักหุ่นตัวนี้อย่างแน่นอนอย่าง Laevatein จาก Full Metal Panic ซึ่งในตอนแรกจะเป็นหุ่นที่ปรากฏตัวในนิยายอย่างเดียว แต่ในตอนนี้ปรากฏตัวมาในอนิเมะภาค Invisible Victory เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตัว Laevatein ในเรื่องนั้น เราต้องขอขอบคุณ part ของ Rusty 2 part ที่ทำให้ตัวหุ่นนั้นโดนเลิกเข้าใจผิดว่าเป็น a s t e r Flame สักทีนะครับ จะมีการใช้ลูกซองเป็นอาวุธหลักพร้อมกับติดปืนใหญ่ขนาดยาว แล้วก็มีดพก โดยตัวลูกซองก็เราก็จะใช้ลูกซองที่เราใช้กันมาตั้งแต่ตอนช่วงแรก ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ Zimmerman เพราะลูกซองชนิดนี้เป็นลูกซองที่ตรงตามในเนื้อเรื่องมากที่สุดของตัวหุ่นนะครับ เอาไปใช้ใน PVP ได้ไหมพอได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สบายเท่า Zimmerman แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าอยากจะจัดเอา Zimmerman ใส่เข้าไป ก็ใส่ได้เลยตามนี้ คิดซะว่าโหมดนี้คือโหมดที่โซสเกะเอาจริง แต่ถ้าไป PVP เพื่อความบันเทิงเอาอันนี้ไปก็พอ จริงๆ บิวนี้ถ้าเปลี่ยนจากลูกซองเป็น Zimmerman มันก็คือ meta ดีๆนี่เลย ต่างกันแค่ว่าเราจะไม่ติด Stun Needle อีกข้างหนึ่งแต่เราเอาตามท้องเรื่องของ Laevatein เขาจะมีมีดพกด้วย แล้วก็ใช้เป็น laser dagger หลังๆ พวก booster ผมจะใช้คล้ายๆกันก็คือใช้ของคอร์เพราะว่ามันทำให้เรา step ได้เรื่อยๆ แต่ FCS รอบนี้ผมเลือกใช้เป็นอันนี้เพราะเรายังไงก็จะเน้นระยะใกล้เป็นหลัก ส่วน Generator เราก็เลือกใช้อันนี้ อย่างสุดท้าย Expansion ในครั้งนี้ก็ในเมื่อเราไม่มีพลังมโนที่เรียกว่า Lambda Driver ก็มโนว่าเรามีเกราะเอาไว้เข้าแล้วกันอย่าง Pulse Armor หลายๆคนก็จะเคยเห็นผมหยิบบิวนี้มาเล่นในไลฟ์บ่อยๆ ทั้งเอาไว้ผ่านด่านแล้วก็เอาไปเคลียร์ภารกิจ rank S นอกรอบอีกด้วย ก็มาดูกันดีกว่าว่าหุ่นของ10โทนั้นจะเข้าไปรัวลูกซองอัดหน้าได้มันขนาดไหนนะครับ เอาละเอา ตอนนี้ได้เวลาลงสนามรบแล้วนะ ทีนี้นายวิเคราะห์ซิว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาใช้บิวอะไรกัน ตอนนี้ก็ถ้าดูที่ดูแล้ว ก็น่าจะมีลูกซองพร้อมกับ สว่าน พร้อมกับบิดข้างหลัง
ポジションを確保。
ซึ่งน่าจะเป็นแบบ turret หรือว่าป้อม
掃除を始める。
โอเค นั่นท่านจัดการเอง กลัวสรรหานะ แต่ปัญหาคือเราจะเข้าได้หรือเปล่านั่นแหละ มายังวะอยู่ไหนนี่ไง เฮ้ย มองไม่เห็นจริงดิ เฮ้ยเพื่อน เราอยู่นี่ กูนี่แหละมองไม่เห็น มีลูกซองเหมือนกัน อุ๊ย เราคือบิวที่ต้องหน้าด้าน เพราะเราต้องเข้าไปใกล้
デモリッションガンを使うぞ。
อ้าว
くらえ。
ปาด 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 อุ๊ย โอเค เฮ้ย พอแล้ว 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 เยอะไปเดี๋ยวเจ็บไม่ใช่อะไร
デモリッションガンを使うぞ。
อัดหน้าเกือบตาย แตกแน่แตกแน่นอน ปึ้ง
受けてみろ。
สุดยอดมากเลยเอาที่ทำการคำนวณการต่อสู้แบบนี้มา ครับสิบโท เอาทำไมเสียงเดียวกันวะ
最大戦速で突っ込むぞ。
เอาละตอนนี้ศัตรูน่าจะ รู้แล้วว่าเราเป็นพวกชอบเข้ามาข้างหน้าเราก็ต้องระวังมากกว่าเดิม
デモリッションガンを使うぞ。
ครับสิบโท เราก็แค่ต้องเล่นทำตัวให้ไวที่สุด พออีกฝั่งหนึ่งก็มีลูกซองบีมเหมือนกัน
デモリッションガンを使うぞ。
ทำการยิง ปัด โดนปะไม่โดน
デモリッションガンを使うぞ。
ต้องคำนวณความแม่นมากกว่านี้เอา ครับสิบโท
飛べ！
ทำได้เยี่ยมมาก เอาบอกกูพูดไปแต่คำเดียวเหรอวะ
ラムダドライバーを使ってもこの程度か。
ในตอนนี้เรากำลังหาคู่ต่อสู้ที่ อาจจะมีแท็กติกมากกว่าที่เราเคยเจอก็ได้ เอารอบนี้เราเจออะไรเราเจอผู้ใช้เซอร์แมนพร้อมกับ สว่านแล้วก็ needle ข้างหลัง2อัน
隊長機の首を取れば
โปรดระวังด้วยสิบโท needle ค่อนข้างแม่นมากๆ
勝機はある。
รอบนี้ก็ต้องระวัง needle เพราะว่าถ้าเราไปไกลก็เราก็ต้องรีบตัวให้ได้ไวที่สุดเหมือนกัน
デモリッションガンを使うぞ。
อีกฝั่งหนึ่งก็ กำลังใช้ความได้เปรียบในการให้เรานั้นโดน needle ให้ได้ไวที่สุดโอเค
デモリッションガンを使うぞ。今だ。
โจมตีประชิด
ある、ラムダドライバーだ。
กลางโล่
デモリッションガンを使うぞ。いかん、機体が限界を突破する。
Needle ของมันค่อนข้างแม่นมากๆระวังหน่อยนะข้าวหน้าสิบโท
最大戦速で突っ込むぞ。デモリッションガンを使うぞ。
ไปเลย โอเคสิบโทรีบเข้าไปไวที่สุดเพราะตอนนี้ศัตรูยิง needle พลาดไปแล้วรอบแรก
ある、ラムダドライバーだ。
ใส่โล่สวยงามสิบโท ที่เหลือก็แค่เอาลูกซอง ยิงเผาขนมันก็พอ
ノロマメ。
ทำได้เยี่ยมมาก แต่ต่อไปอาจจะไม่โชคดีอย่างนี้เราต้องรอจังหวะที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นใช้ needle พลาดด้วย เข้าใจแล้วนะ เอานี่ก็แนะนำเก่งจริง รอมันมาข้างหน้า
デモリッションガンを使うぞ。
เปิดมาก็ยิงก่อนเลย เราก็ยิงก่อนบ้างนำร่อง
デモリッションガンを使うぞ。
โอเค แล้วก็
デモリッションガンを使うぞ。
เนเดิล ไม่โดน ลูกซอง
いけ
ก็พอ โชคดีที่รอบนี้สิบโทเรียนรู้จากนิเดิลได้ดีมากทำให้เรานั้นสามารถพลิกกลับมาชนะได้
三下のすることなどたかが知れている。
ไม่ต้องชมหรอกเอา ถ้าหากสิบโทใช้ซิมเมอร์แมนไปแล้วก็ชีวิตอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ไม่เอาสิเอา เราเล่นบิวตามการ์ตูน แต่ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ทำการใช้ลูกซองคู่เหมือนกับเราแล้วก็ลูก เลื่อยไฟฟ้า ถือว่าทัดเทียมกับเราอยู่นิดหน่อยในด้านอาวุธ
指揮官は優先攻撃対象だ。
แต่ของเรานั้นมีปืนยาวมหาโหดอยู่ แล้วก็มีมิสไซล์พลาสมา
最大戦速で突っ込むぞ。
หลบก่อน
デモリッションガンを使うぞ。
แล้วก็ทำการรีบยัดลูกซองให้หมด
こちらからは攻撃できないか。
โอเคสตันคู่
デモリッションガンを使うぞ。
ลูกซองได้ทันไหมไม่ทันไม่เป็นไร
あるラムダドライバーだ。
ใส่เกาะ โดนสวยมากสิบโท
最大戦速で突っ込むぞ。
ตอนนี้โล่ของเราหมดแล้ว
デモリッションガンを使うぞ。
ทำการยิงสตันนิเดิลไม่โดน ค่อนข้างสูสีมาก
デモリッションガンを使うぞ。
วัดกันที่นัดนี้ แล้วก็อีกนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดหนึ่ง
撃ち抜く。
สวยงามมากสิบโท แหมถ้าเป็นเรื่องลูกซองคู่แล้วก็เราไม่เคยพลาดอยู่แล้ว แต่ขอนับถืออีกฝั่งหนึ่งที่เอาลูกซองธรรมดามาสู้กับเรา
最大戦速で突っ込むぞ。
เป็นการวัดกันไปเลยว่าลูกซองใครเจ๋งกว่ากัน
最大戦速で突っ込むぞ。
ทำการหลบหลีก น่าเสียดายที่เกมนี้นั้นไม่สามารถใช้ Lambda Driver ได้นะ
デモリッションガンを使うぞ。
ฉันก็อยากใช้เหมือนกันนะ เผื่อแบบจะได้โยนลูกซองทิ้งแล้วก็เอา
デモリッションガンを使うぞ。
ปืนแบดหน้ามัน ตามในเรื่อง ของการควักมีด
あるラムダドライバーだ。
ใส่ โอเคโล่แตกพอดีตอนนี้เรากำลังเสียเปรียบเพราะว่า
デモリッションガンを使うぞ。
เราดันไปเปิดโล่อัดหน้ามัน ระวังหน่อยนะสิบโท
左大腿部にダメージか。
Missile พลาสมามันย้อยมาพอดีไม่เป็นไร ถือว่าตานี้ใช้ได้อยู่
最大戦速で突っ込むぞ。
ตอนนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นใช้ Pulse Armor โอ้ไม่สิ Assault Armor ไปก่อน พยายามรักษาระยะให้ได้ดีที่สุด เข้าได้แต่ก็ต้องออกมาด้วย
デモリッションガンを使うぞ。
ตอนนี้อยู่ในระยะที่ไม่สามารถฟันได้ก็เอา Stun Needle กันออกไป ถอยออกมาเพราะอีกฝั่งหนึ่งได้ทำการปล่อย Assault Armor ไปแล้ว โอเค10 โทได้เวลาบวก
あるラムダドライバーだ。デモリッションガンを使うぞ。
ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งกำลังหลบหนี แต่ว่าด้วยความแม่นของ Needle นั้นทำให้เราสามารถพลิกเกมกลับมาได้เหมือนเดิม
ラムダドライバーを使いこなせていないようだな。
โอ๊ยขอคลิปเดียวพอนะอย่างเงี้ยไอ้สลับเสียง โอเคครับก็จบไปสำหรับ build Laevatein ที่อเนกประสงค์ไม่ว่าจะทั้งลงผ่านด่านหรือว่าเอาไป PVP ก็ได้หมด อยู่ที่ว่าอยากจะเป็นแบบ10โทถือลูกซองธรรมดาหรือขายวิญญาณในโหมด10โทเอาจริงถือซิมเมอร์แมนก็แล้วแต่ตามใจชอบเลย ยังไงบิวนี้สามารถถือได้ทั้งหมดสำหรับครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะลองหยิบตาม request ซึ่งเท่าที่ดูแล้วมีหลายๆคนนั้นเรียกร้องกันมาเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะเอาอันนั้นมาทำตามคำเรียกร้องกันใน PVP ครั้งหน้า ใครที่มีบิวในฝันหรือว่าอยากจะให้ลองแต่งเป็นหุ่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เช่นเคย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ